สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้ำหนึ่งปังขั้นสุดโชว์ซื้อทอง เก้าร้อย บาทด้วยเงินสด ยี่สิบเจ็ด ล้านเรียกได้ว่าอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดกับรักครั้งนี้สำหรับเจ้าแม่แนวทางเลขแม่น้ำหนึ่งภิรดาโชว์ซีนหวานลงโซเชียลรัวๆแล้วกับฟิล์มแฟนหนุ่มเรียกว่าหวานจนน้ำตาลขึ้นเลยล่าสุดแม่น้ำหนึ่งยังได้โชว์สเต็ปความแซ่บเต้นเอวพริ้วสุดๆทั้งนี้แม่น้ำหนึ่งยังได้เปิดภาพความปังทองคำแท่งและทองรูปพรรณชุดใหญ่พร้อมข้อความว่าบันทึกไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมีความสามารถซื้อทอง เก้าร้อย บาทด้วยเงินสด ยี่สิบเจ็ด ล้านท่ามกลางแฟนๆแห่ชมกันรัวๆว่าเก่งมากแม่สู้ๆๆอีกท่านบอกว่าว้าวว้าวสุดยอดมากอีกท่านบอกว่าสวยและรวยมากอีกท่านบอกว่าชื่นชมในความเก่งของแม่จ้าอยากได้สักแท่งจังบางก็บอกด้วยว่าแม่อย่าลืมเลขงวดนี้ด้วยเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ